อ๋อไปถึงคนที่โดนถูกถ่ายใช่ไหม
ในที่ สาธารณะนะครับ
อืม
มีข่าวหนึ่งเขาบอกว่าปลานอกตีตลาดปลาสลิดบางบ่อ
ปลานอกคือปลาอะไรอ่ะ
นั่นนี่ดิปลานอกคือปลาอะไรผมรู้จักแต่ปลา
ปลาใน
เนื้ออ่อน
ผมรู้จักจากปลาใน
ไม่ใช่
ปลานอกเป็นไงหน้าตาไง
นั่นน่ะดิหน้าตานอกหน้าตาไม่ข่าวเขาว่ามาแค่นี้ ไม่ใช่หรอกก็คงเป็นปลาต่างประเทศอะไรเงี้ยฮะ
ปลาต่างประเทศใช่ไหม เออ
ปลาสลิดนี่บางบ่อทำไมมันอร่อยกว่าที่อื่น
ก็อร่อยเป็นบางบ่อไงบางบ่อก็ไม่อร่อย
อ๋อบางบ่อก็ไม่อร่อยขอบพระคุณนะ จริงด้วย บางบ่อก็อร่อย บางบ่อก็ไม่ได้เรื่อง
บางบ่อเลี้ยงไม่ดีก็ไม่อร่อยไง เขามีชื่อเขาเลี้ยงเยอะปะที่บางบ่ออ่ะ
อ๋อเขามีชื่อใช่ไหม
เออเขาเลี้ยงกันเยอะ
ครับแล้วเชื่อไหมนั่งอ่านข่าวเนี่ยนะครับพี่นพคุยกับคุณผู้ชมฟังเนี่ยเรื่อง
อ่า
3G เนี่ย
ครับ
โอ้โหกี่ปีแล้วนะประเทศไทย
เออยังทะเลาะกันอยู่อีกใช่ไหม
ไม่แล้วก็จะกลับมาอีกแล้ว เอาจะได้ใช้ 3G อีกแล้ว
เออ
จริงๆเลย
3G อืม
3J เนี่ย
<laughs>
อีกอันหนึ่งนะฮะที่บุรีรัมย์นะครับไทยรัฐบอก
ครับ
ฝนทิ้งช่วงทำแล้งระบาด3 ล้านไร่นะฮะ โอ้โห3
โอ้
ล้านไร่ฮะหลายจังหวัดเหมือนกันนะ
ตรงนี้น้ำ
สรุปตกลงปีนี้น้ำไม่ท่วมแน่ใช่ไหม
ไม่น้ำในเขื่อน เทมาให้เขาบ้างได้ไหมอ่ะ
ไม่ตอนนี้สรุปว่าปีนี้น้ำไม่ท่วมแน่ใช่ไหม
ไม่รู้
เพราะผมจำได้ว่าถ้าเกิดว่าปีที่แล้วถ้าท่วมเนี่ยตอนนี้มาแล้ว
เขาบอกว่างี้ผมดูข่าวนะ
ครับ
อาจารย์เสรีเขาบอกว่าถ้าเผื่อสมมติ น้ำมาถึงบางไทร
อือฮึ
เกิน 4,500 มีเวลา ที่จะย้ายของประมาณ1 อาทิตย์
ไม่แต่ตอนนี้บางไทรในอยุธยาแต่ตอนนี้น้ำยังไม่เห็นมาเลยนี่น้ำอยู่ไหนอ่ะพิษโลกก็ไม่ท่วมปีแล้ววันนี้พิษโลกท่วมแล้ว
ใช่ ก็นี่ไงก็นี่ไง อ่าใช่
สุโขทัยมี
ใช่
แล้วตอนแรกบางคนบอกว่าปีนี้น้ำจะมาทางตากก็ไม่เห็นมา
อ่า ก็เนี่ยครับ
ใช่ไหมครับ
การพยากรณ์อะไรพวกนี้ มันก็ไม่ได้เพราะว่ามันเป็นเรื่องของอะไรนะภัยธรรมชาติก็อีกส่วนหนึ่งที่มันมาไม่แน่นอนอ่ะเดี๋ยวมันมาเดี๋ยวมันไม่มา
สรุป ครับ อือฮึ
อันนั้นคือการคาดการณ์ของเขาอ่ะ ใช่ไหม
ก็ว่ากันไปนะครับ
อืม
ส่วนอีกข่าวหนึ่งน่าสนใจครับคุณผู้ชมฮะนี่ เขาโชว์หลักฐานอะไรกันของเดลินิว
ครับ อ๋อ
หลักฐานอะไร
เรื่องไอ้นี่ไงเรื่อง
ผบ. ศูนย์ฝึกทหารใหม่โชว์หลักฐานการโอนเงินจำนวน 10,000 บาทและ 20,000 บาทให้นายทหารยศพันตรีนายหนึ่ง
ใช่
และใบรับรองผลตรวจเลือกทหารกองเกินสด43ปลอมเพื่อใช้สมัครเข้าทำงานตามบริษัทต่างๆอ้าว
ครับเป็นยศมียศด้วยนะยศอะไรนะที่มีเขาบอกเขารู้แล้วชื่อเป็นยศอะไรสักอย่าง
พันตรีลวงหนีทหารเนี่ยฮะชื่อชัดรับเงิน
อ่า อ่า
อ้าว
รับเงินใต้โต๊ะเพื่อจะ
แล้วตอนนี้จะดูยังไงวะเนี่ยนะใครได้สด43จริงหรือปลอมเนี่ย
ปลดทหาร เออ
ใช่ไหม อย่างนี้ก็ลำบากเหมือนกันนะ
ครับ
ทางที่ดีเนี่ยนะครับก็ถ้าไม่ได้เรียนรอดอเนี่ยนะฮะก็ไปจับใบดำใบแดง
ก็เข้าไปเถอะครับ หรือไม่สมัครก็ปีหนึ่ง สมัครก็ปีหนึ่งถ้าเผื่อโดนจับได้เองก็สอง
ครับหรือไม่ก็เนี่ยฮะปลอมเป็นตุ๊ด
เจ้
<laughs>
อืม
เป็นทั้งตัวและหัวใจฮะ นะฮะ
เออ
อย่าให้จูดี้จับเลยฮะอะไรเงี้ยนะครับก็จะรอดไปจะรอดไหม
เออ ไม่รู้เหมือนกันถ้าเผื่อไปแปลงงั้นมัน หรือว่าอีกหน่อยถ้าเผื่อคนที่เป็นอะไรประเภทเนี้ยต้องมีใบจากแพทย์วินิจฉัยอะไรเหมือนตอนที่เขามีเรื่องรับพระราชทานปริญญาบัตรงั้นหรือเปล่า
ครับ นะฮะ เอามาเรื่องนี้หน่อยเรื่องสตีฟ
อืม
จ็อบส์เนี่ย
ยังไงครับ
แล้วตกลงวิศวกรสตีฟ
เขา
จ็อบส์เขาส่ง
เขายังไม่ตาย
อีเมลมาจริงเหรอ
ไม่รู้
สถานีใหญ่เขานำเสนอเลยนะ
เออ
บอกว่า มีอีเมลมาถาม อะไรนะ เจ้าอาวาสวัดธรรมกายจริงๆอ่ะ
แล้วตกลงฝรั่งเขาเชื่อเรื่องนี้กันเหรอ ถึงได้ส่งอีเมลมาว่าถาม
แต่พระพยอมเนี่ยก็บอกว่าหมิ่นเหม่ต่อการอวดอ้างต้องดูต่อไปว่าสำนักพุทธศาสนาจะดำเนินการอย่างไร
ครับ อืม
จะเตือนกันภายในเงียบๆหรือจะยังไงฮะเขาบอกหากมองเห็นจริงก็น่าจะไปมองเหตุการณ์ใกล้ๆเช่นเหตุการณ์ภาคใต้จะถูกวางระเบิดเมื่อไหร่ เพื่อจะได้ระวังตัวทหารเราจะได้ไม่ตาย
อ่า ครับ
แบบนี้เป็นประโยชน์ต่อประเทศชาติมากกว่าเพราะช่วยเหลือประเทศ
อืม
นะครับอย่างพระไพศาลวิสาโลเนี่ยก็บอกว่า
พระพยอมพระพยอม
สิ่งที่เขียนมาทั้งหมดรู้ได้ยังไงไปเจอสตีฟจ็อบส์มาจริงหรือเปล่า
อืม
และที่เกี่ยวกับจ็อบมันถูกต้องจริงเหรอรู้จักสตีฟจ็อบส์ดีจริงหรือไม่อะไรเงี้ยนะฮะ
อืม
การกล่าวอ้างว่าเห็นจริงชนิดนั้นทางพุทธศาสนาเรียกว่าเข้าข่ายอุตริมนุสธรรมถือว่าผิด แต่หากบอกว่านึกขึ้นมาเองก็ถือว่าเข้าข่ายอาบัติปาราชิกซึ่งเป็นอาบัติหนักทำให้ขาดจากความเป็นพระเลยทีเดียว
อืม อืม ครับ
เรื่องนี้มันก็พูดยากนะเฮยนบนะ
อืม
สรุปตายแล้วไปไหน
นะ
ตายแล้วไปไหน
ไปสบาย ถ้าเผื่อไม่สบายคงกลับมาแล้ว
อ๋อจริงด้วยใช่ไหมอ้าวนี่แสดงว่าคนที่เขากลับมานี่เขาก็
อืม ไม่สบายไง
ไม่สบาย
เขาเลยกลับมา
แล้วบางทีผมก็สงสัยนะที่บอกว่าพอ แบบมีคำว่าถึงที่ตายกับไม่ถึงที่ตายใช่ไหมครับท่านบอกว่าเนี่ยถ้าเขาไม่ถึงที่ตายแล้วส่วนใหญ่เขาก็จะบอกว่าห้ามฆ่าตัวตายนะ
อืม อ่า
ถ้าฆ่าตัวตายเป็นบาปแล้วฆ่าตัวตายแล้ววิญญาณจะอยู่ที่เดิมแล้วก็จะต้องทำในสิ่งที่ตัวเองตาย
จนถึงจะที่ตายถึงเวลาตาย
เนี่ย เช่นสมมติว่าคุณผูกคอตายตอน
18
35ใช่ไหมแล้ว
แต่อายุไขต้อง 80
อายุ 80คุณต้องผูกคอตายทุกวันน่ะในที่เดิมอ่ะ
เออ หายใจไม่ออกอยู่ทุกวันน่ะ
มันจริงหรือเปล่า
เออ คือ มันก็เป็นกุศโลบายไม่ให้คนทำงั้น
มันก็ต้องเป็นทั้งหนังแล้วก็เป็นทั้งบางคนเนี่ยผมเคยดูรายการตีสิบอ่ะเขามาเลยอ่ะผู้หญิงคนหนึ่งอ่ะที่เขาบอกเขาตกจากเพดานอ่ะ
อ่าอ่าอ่า อ่า
ลงมาปึ้งแล้วเขาบอกเขาไปเจอ
นู่นเจอนี่
อะไรอย่างเงี้ย
ก็เหมือนสมัยก่อนก็จะมีนะที่เขาเป็น
ครับ
หนังสือที่แบบตายแล้วไปไหนอะไรเงี้ยแล้วเขาไปเจอนู่นเจอนี่ฟื้นขึ้นมาแล้วมาเล่าให้คนฟังที่ว่าเรื่องของทำบุญต้องใส่น้ำเยอะจะใส่เฉพาะอาหาร
อืม อืม ไอเราก็ไม่ถนัดแล้วถนัดว่าอายแล้วไปไหน
อ่า เออ
อายแล้วไปไหน
มุดหัวใส่ปี๊บ อายแล้วมุดหัวในปี๊บเลย
<laughs> ไม่สบายแล้วไปไหน
ฮะ
ไม่สบายแล้วไปไหน
ไม่สบายก็ไปโรงพยาบาล
ไฟแล้วไปไหน
ฮะ
ไฟแล้วไปไหน
โอ้ยมันเยอะเหลือเกินไม่
ไฟบินไง บินแล้วไปไหนก็แล้วแต่จะซื้อตั๋วที่ไหน
มากันเยอะแยะไม่ได้เตรียมกันด้วย
รายการเรามีสคริปต์ที่ไหนแล้วก็
ไม่ได้เตรียมตามไม่ทันก็ต้องตบกันเองอ่ะ
ด้น ก็คือมันเป็น inner ของความมั่ว
คือชงมาอีกคนตบไม่ได้ตบเองก็เลยคนชง
ตบตัวเองฮะ เหมือนมีท่านหนึ่งบอกว่าเนี่ย รัฐบาล เอาจริงเอาจังกับคอร์รัปชันทุกรัฐบาลเลย
อ่า
รัฐบาลจะประกาศเลยจะเอาจริงจะปราบคอร์รัปชันอ้าวแล้วคนในรัฐบาลมันคอร์รัปชันเองแล้วทำไงอ่ะ
อ่า
กระโดดกัดหูตัวเอง
เออ
รู้จะทำยังไง
อีก10 ปีมันก็ไม่เจ็บอ่ะ
มาดูนี้ผ่อนคลายดีกว่าครับคุณผู้ชมฮะขณะที่ชมรายการกันอยู่ประกาศผล10สาวเซ็กซี่สุดในเมืองไทย
ครับ อืม ครับ
มาดูนี่
ใครติดอันดับครับ
แต่ละคนนี่ น้องคนนี้ชื่ออะไรนะ ขวัญนุสามณี นี่ที่เป็นข่าวนี่ด่าตำรวจ
อ๋อ อ่า
อันดับ10นะฮะอันดับ 9นี่คนนี้
อ่า
แป้งออนจิลา
อ่ากำลังจะเป็นเจ้าว่าที่
นี่ช่วงผู้แทนบันเทิงนะฮะผู้แทนบันเทิง
ว่าที่เจ้าสาวนะ
ผู้แทนบันเทิง และนี่ฮะ
ไม่มีน้องแต้วเหรอ่ะ
เดี๋ยวดิน้องแต้วนักมวยไม่ใช่น้องแต้วนักยกน้ำหนักกันเหรอ
เอ้ยนั่นหนักไม่มีเหรอ่ะเซ็กซี่อ่ะน่าจะมีติดมั่งนะ
ต่อไปใครแล้วเนี่ยโบวี่อัธิมา
อ่า
โบวี่นะน่ารักนะ
อ๋อ
โบวี่
เรียกว่ามีด
นะครับโบวี่ แล้วมีใครอีก คนนี้ชื่ออะไรเนี่ย นกอุศนี
อืม
ไหม
โอ้อืม
นะ นกอุศนีฮะนี่ก็ FSM นะหนังสือ
ไอ้นี่เรื่องก่อนเดี๋ยวกันมัน
ผู้ชายชื่อดัง
มีการ ประกาศผลนี้ที่นายกปูเราได้ติดอันดับ
ไม่ใช่คนละอัน
คนละอันกันใช่ไหม
นี่
คนละสำนักกันใช่ไหม
หยาดทิพย์ราชปานฮะ
อ่า
เซ็กซี่เรียบง่ายนะครับ
ครับ
คนนี้ใครแล้วเนี่ยโอ้คนนี้ผมชอบ
อ่า
กระแตสุภักษร
ครับ
น่ารักนะ
สุภักษรที่เป็นผู้กำกับหนังวงการ
คนละเรื่องคนละเรื่อง
คนละเก่าใช่ไหม
คุณนี่แม่ มาริสาอนิต้าฮะ
อ่า
สายนี้รอแป๊บนะฮะกำลังดูต่อไปว่าใครข้างบนเมพิชนาธ
ไอ จบยังข่าวบันเทิงจบยังเนี่ย อ่า
อันดับ3อันดับ2ใครอะเป็นฝรั่งอะ อ่านว่าอะไรวะเนี่ย ตูลิสา คอนตู
ใครวะ
สตาฟลอตใครวะ ใครวะ ปูปยาป่ะ
ปูปยาไม่รู้เหมือนกัน
ใช่ป่ะ น่าเหมือนปูปยานะ
ก็ปูปยาแหละหรือชื่อจริงเขาหรือเปล่าไม่ใช่เลยตูละก๊อปแป๊บป๊อปอะไรวะ
เอาคุยสายก่อนเดี๋ยวเวลาหมด
มาสายครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณอุทัยกทม
คุณอุทัย
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับเชิญครับวันนี้จะคุยอะไรดีครับ
ครับเชิญฮะ
ไม่ได้ยินเสียงท่านเลย
เหรอครับ
เชิญฮะ
เสียงค่อยมาก
ได้ยินยังครับได้ยินยัง
ครับ
ได้ยินนิดหนึ่งคืออย่างนี้เอาอย่างนี้เอาอย่างนี้สั้นๆเลยนะ
อ่ะ ครับ
พูดเลยครับพูดเลย
คืออย่างนี้จากคำวินิจฉัยของศาลเมื่อวานนี้ศาลอาญานะท่านก็รู้เนี่ยนะ
ครับ
ครับ
และก็บอกว่าพวก ที่ปล่อยออกมาเนี่ยพวกที่ไม่ถอนประกันเนี่ยนะ
อ่า
อือฮึ
ไม่ได้ดูหมิ่นเหยียดหยามใครไม่ได้ต่อไปนี่ผมจะขอให้ท่านทั้งสองนี่ประกาศบอกว่าต่อไปนี่ผมจะเอาคำพูดของนายจตุพรนายใครต่อใครที่ปล่อยออกมาน่ะ
ครับ
เอามาเลียนแบบทุกสิ่งทุกอย่างเลยไปด่าศาลแต่เปลี่ยนชื่อแค่นั้นเอง
ครับ
จากว่าศาลเป็นศาลอาญาได้ไหม
อืม
เออ
เออนะฮะ
และให้มันพิพากษาอย่างเนี้ย
อ่า
อือฮึ
นะ
อ่า
และประกาศด้วยบอกว่าเนี่ยจะมีคนท่องคำพูดของนายจตุพร คือหมายความว่าท่องเอาทุกคำพูดเลย
ครับ
อืม
ท่องจำเอาอะ
ครับ
อืม
ท่องจำเอาทุกคำพูดเลยและจะ
อืม
อืม
ไปด่าศาล
ครับ
และศาลจะพิพากษาอย่างเมื่อวานนี้ไหม
อ่า
อืม
เอาอย่างนี้
อืม
ถ้ายังไงอยากให้ช่วยพูดเรื่องนี้ด้วยบอกผมจะได้เอาคำพูด
ครับ
ผมรวบรวมไว้ทั้งหมดใครพูดอะไรต่ออะไรผมจะเอามาทำให้หมดเลยจะเลียนแบบมันทุกอย่างมันชี้แต่ชี้นิ้วอย่างมันอ่ะอย่างจตุพรมันพูดนะ
อ่า
ครับ
ครับ
ไม่ให้ผิดนะ
อือฮึ
อืม
และศาลจะพิพากษาอย่างนี้ไหม
ครับ
อืม
เอาอย่างนี้เลยเอาอย่างนี้เลยนะขอบคุณ
อย่างนี้เลย
ครับ
มากขอบคุณมากผมมีแค่นี้นะ
ครับ ครับขอบพระคุณฮะคุณ
ครับ
ครับ
มาก
อุทัย
สวัสดี
ครับ
ครับคุณอุทัยจากกทมนี่นั่นเป็นประเด็นที่น่าสนใจนะฮะ
อ่ะ อันนี้ ครับ
ถ้าเป็นคนอื่นพูดล่ะ
จะโดนไหม อืม
นะ ศาลอาจจะ อะไรนะ
แล้วถ้าเผื่อเราพูดไปแล้วมัน
พูดไม่ถ้าเกิดเป็นคนอื่นที่ไม่คุณจตุพรพูดศาลจะอะไรนะ
ฮะ อ๋อ
ไม่ได้ยินไม่ได้ยิน
หูอื้อหูอื้อหูดับ
ก็บอกว่าชีวิตในเวลาบอกรักผู้หญิงนะฮะหรือบอกคิดถึงนะ
อืม อืม
รักนะผู้หญิงมันจะพูดว่าอะไรนะพูดอะไรอ่ะไม่ได้ยิน
เออเออ เออ
แต่ถ้าด่าเนี่ย
แป๊บเดียว
เต็มแป๊บเดียวเดี๋ยวรู้เลย
<laughs> แค่แบบรับหลัง
นางอ้วน พูดอะไรอ่ะอะไรเงี้ย
<laughs>
นางเยินพูดอะไรเงี้ยแต่รักนะจ๊ะว่าไงนะอะไรเงี้ย
เออ อืม
รักนะอะไรอ่ะ
ไอ้บ้า
คิดถึงพูดอะไรไม่ได้ยินนะโอ้หูตึงมาชั่วขณะ
<laughs> เออ
เพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าศาลนะได้ยิน
อืม
เพียงแต่ว่าการได้ยิน แล้วจะบอกว่า อะไรนะ สมควรที่จะจัดการคนได้ยินในเวลาไหนนี่มันก็อาจจะต้องดูเวลาเหมือนกัน
อืม เออ
ใช่ไหมฮะ
ครับ
อะไรเงี้ยนะครับ ว่าเวลาที่เหมาะสม
อ่าอืม
อะไรเงี้ย แต่ดังนั้นแล้วก็อย่าไป ล้อเลียนเลยนะฮะอยากแยกให้อำนาจทุกอย่างเดินทางไปกันเป็นระบบเพราะว่าไหนๆเราก็ได้
อ่า
อำนาจมาจากพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวมาสู่
อืม
ประชาชน
อืม
นะฮะท่านก็บอกแล้วว่าให้อำนาจให้กับประชาชนแล้วมีผู้แทนคณะราษฎรที่จะมีหน้าที่ดูแลนะฮะอำนาจแต่ละอย่าง
ครับ
เพื่อที่จะช่วยเหลือประชาชนทุกคนเพราะฉะนั้นเนี่ยอำนาจทั้งหมดก็ควรที่จะได้เดินไปด้วยกันอย่าง ถูกต้องไม่ใช่มีการ
อืม
ก้าวก่ายถ้าเกิดอำนาจทั้ง3อย่างได้แก่นิติบัญญัติตุลาการบริหารนอนอยู่บนเตียงใช่ไหมฮะก็ควรจะนอนกันตรงๆ
อืม อ่า
ไม่ควรที่จะ เอาขาไปก่ายกัน
อ่า <laughs> อ๋อตกมาอย่างนี้นะ
<laughs> อะไรเงี้ย เดี๋ยวประชาชนจะงงไงใช่ไหมไม่ต้องมากอดกันต่างคนต่างทำหน้าที่
เออ
นิติบัญญัติก็ทำหน้าที่
เออ
บริหารก็ทำหน้าที่ใช่ไหมฮะตุลาการก็ทำที่ไม่ต้องเอาขาไปก่ายกัน
ครับ อืม
นะครับมันเดี๋ยวจะงงไม่ต้องบอกเอ้ยเดี๋ยวอะไรเงี้ยนะเพราะถ้าเกิดว่าไม่มีอาการเอาขาไปก่ายจะก่ายด้วยแขนขาหรือจะก่ายด้วยคำพูด
อืม
ทุกคนก็จะสามารถทำหน้าที่ของตัวเองอย่างเต็มที่
อืม
แล้วนั้น
ไม่ต้องไประวังอะไรกัน
แล้วนั่นน่ะคือประชาธิปไตยที่แท้จริง
ครับ
นะครับระบบรัฐสภา
นะฮะ
วันนี้หมดเวลา
ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ